ค่ะคุณแสนรักวันนี้มีใครมาเยี่ยมเหรอคะ
สวัสดีครับ อ๋อหนูเทียม
หนูเทียม
คือหลายคนอาจจะไม่รู้ว่าผมกับครูเทียมนี่มีอะไรกันมาก่อนผมเคยได้เสียกันเมื่อตอนนั้นอยู่วง
นะฮะ สองทีครับ
สองทีตอนนั้นยังไม่มีลูก
ฮะ
ตอนนี้เขาก็หนีผมไปอยู่ที่สวนบุรีรัมย์
อ้าว อ๋อ
ฮะ
ได้ข่าวว่าไปได้กับงัว
เหรอ
ฮะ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 
ได้ไปได้เสียกับงัวผมก็เลยเสียใจมากเลย
แล้วไงฮะ นะฮะ นะฮะ
ครูเทียมมีอะไรจะแก้ข่าวไหมคะ
ความจริงทั้งหมดนะฮะอย่าไปแก้ข่าวมันเลยฮะ
ผมคนเสียหายอยู่ที่แสนรัก
ข่าวมันแก้ไม่ไหวเลยครับ มันแก้ไม่ไหวจริงข่าวฮะ
วันนี้ครูเทียมมาเยี่ยมมีใครบ้างคะคุณแสนรัก
โอ้โห
ก็มีคุณสมบูรณ์ปราชิตัง
คนไหนคนสมบูรณ์
สมบูรณ์ปราชิตังโน
สมบูรณ์ป้ราชิตัง
น คนนี้ก็มีชื่อเสียงโด่งดัง
อ๋อ
คุณตึง
คุณตึงนี่เป็นใครคะ
อ้าวคนนี้เขาก็เป็นนักอะไรมือทองสมองเพชรก็รู้กันอยู่นะครับ
อ๋ออาจารย์เรืองยศ
ซึ่งก็สมยศเรืองยศพินทอง
อ๋ออาจารย์เรืองยศ
ก็รู้ใครๆก็รู้จักทั้งนั้น
สร้างนักร้องดังมาเยอะแล้วมีใครอีกท่านคะคุณแสนรัก
ทำนักร้องหญิงมาก็เยอะทำนักร้องชายมาก็เยอะ
ฝั่ง ฝั่งนี้มีใครบ้างคะท่านผอ
ก็ท่านผอ.ท่านวันนี้ท่านดูแลงานประกวดที่นี่
ที่ไหนคะ
ที่ปักธงชัย
อ๋อ
เอากรรมการชุดนี้มามันก็อีกแบบเดิมอีกแล้วนักร้องก็หน้าเก่ามัน อีนี่ก็จะให้ผัวได้อย่างเดียว
อ่า
ฮะ
<laughs> เขามีรายการถ่ายชิงช้าสวรรค์เหรอคะหรือยังไง
เป็นการประกวดที่วัดครับรูปแบบเดิมไม่ใช่
ที่ว่านั่นล่ะรูปแบบเดิมมันล่ะ
อืม
คนไหนมันเป็นผัวได้มันก็ให้ชนะเลิศไป
เขา สัญจรมาอย่างไงใช่ไหมคะครู
เป็นจากที่นี่เลยครับจากที่นี่เลยครับ
อ๋อจะประกวดไปแล้ว
ใช่ครับยังฮะพรุ่งนี้ครับ
พรุ่งนี้ครับผม
อ๋องานพรุ่งนี้
ใช่วันนี้
งานพรุ่งนี้ครับ
พรุ่งนี้
ที่
ก็มา
หมายถึง
วัด
วันที่ 10
ที่วัดหนอง
วัดตะคุ
ตำบลตะคุ
วัดที่ตำบลตะคุครับ
อำเภอปักธงชัยครับ
เชิญไปชมนะครับมี5โรงเรียนครับดังๆนั้นเลยครับ
อ๋อ ชื่องานรายการอะไรนะคะ
เจ้าอาวาสอยากเชิญคนเข้าวัดครับผม
อ๋อ
ท่าน เจ้าอาวาสแกเป็นคนสมัยใหม่
อ่า
อยากเชิญเด็กๆเยาวชนเข้าวัด
ไม่ต้องห่วงพระทั่วเห็นอย่างงานสร้างคอนเทนต์
ก็เลย จัด วงดนตรีประกวดวงดนตรีครับผม
พระเขาก็สร้างคอนเทนต์คือพระเหมือนกันนั่นแหละ
ประกวดวงดนตรี
ครับผมวงดนตรีลูกทุ่ง
อื มอ๋อมี5โรงเรียนพรุ่งนี้
ครับผม
สมบูรณ์อยู่บุรีรัมย์หรือเปล่า
ก็
โรงเรียนเทศบาล 4เพาะชำ
อยู่บ้าน
ค่ะ
อยู่ในตัวเมือง
ศรีกนวล
ค่ะ
จักราชวิทยา
จักราช
บัวใหญ่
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 แล้วก็มัธยมด่านขุนทดครับผม
อยู่ แต่วัดป่า
มัธยมด่านขุนทดด้วยในโคราชทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ
ครับผม ศรีกนวลมาจากขอนแก่นครับผม
ขอนแก่นอ๋อมีอยู่วงเดียวอืมชิงชนะเลิศพรุ่งนี้
ครับผม ครับผม
แต่ร่างนี่ก็เด็กบุรีรัมย์ด้วยกำเนิดเลยเรียนมาแต่โน่นเรียนมา
นึกว่าเสร็จงานแล้วแล้วค่อยมาอ๋อ
ยังไม่เสร็จครับ
ยัง
เพิ่งที่จะมา
คือเขาคือ
เราต้องมาเติมพลังก่อนครับ
มันไม่เติมพลังหรอกมันมากินให้มันมากินให้เจ้าภาพเปลืองก่อนแล้วมันถึงจะทำงาน
เรามาเยี่ยมผู้เฒ่าฮะ จริงจริงๆเราจะไม่มาที่นี่นะฮะเราจะอยู่ที่ปักธงชัยครับ
ค่าตัว ค่าตัวมันก็เอาเต็มเต็ม แล้วก็กินมันก็กินเต็มเหนียว
ครับ ครับ
แล้ว
แล้วเขามาอุดหนุนใครล่ะคะคุณสารักษ์
ผมแก้ข่าวให้ครูเทียม
ฮะ
ครูเทียม เมตตากรุณากับ
นะฮะเมตตากรุณา
พี่น้องชาวโคราชมาก
ในไงฮะ
ครับผม
อ๋อ
ฟังฟัง
ขอความช่วยเหลือยังไงแกก็มา
เดี๋ยว
ฟังฟัง
ทุกครั้ง
อ๋อ
ฟัง
เออ
ฟังฟัง
ค่ะวันนี้ก็มานั่งทานกันที่ ร้านญี่ปุ่น
ถ้าได้กิน
อ๋อนี่
ร้านญี่ปุ่นฮะแต่กินปลาส้มครับ ร้านญี่ปุ่นก็เสียหมดเลยฮะกินปลาส้ม
ไม่มีอาหารญี่ปุ่นเลย
อ๋อ
ฮะ
เนี่ยกินในนี้ครับ
มีก้อยเลยครับ
อาหารญี่ปุ่น
กินก้อยดิบด้วยฮะ
อ๋อ มาทานร้านอาหารญี่ปุ่นนะคะ
มาอาศัยร้านอาหารญี่ปุ่นฮะแขกเขากลับหมดแล้วฮะ
อันนี้ร้านญี่ปุ่นนะฮะแต่นี้สั่งก้อย
ค่ะ สั่งก้อยนะคะ
ใส่เพี้ยเลยฮะ
อันนี้ ทำพิเศษให้อาจารย์เรืองยศนะครับและอาจารย์เฉลิมยศนี่
โอ
พี่น้องกันอีกคนละเอ็นเหมือนกันนี่
้
พี่น้องคนละเอ็ดเหมือนกันครับผม
นี่เขาเป็นพี่น้องเราก็เพิ่งมาเจอกัน
รสชาติเป็นไงบ้างคะ
อร่อยครับ
สุดยอด
อ่าคม
อันนี้
สุดยอด
อำลำไหมคะ
เวียงมา
ผมได้ใจ
โฆษณาโฆษณาได้
คมได้ใจ
เฉลิมยศเรืองยศน่ะแล้ว
ไหม
ขอบคุณค่ะ
อ๋อเหรอ
เป็นคนละเอียดด้วยกันเพิ่งมารู้
อาจารย์
อ๋อเหรอ
คือหมก
มีหม
อันนี้ผู้
ปลาส้มอ่ะ
กปลาส้ม
พี่ อันนี้สิทธิ์ผู้
ครับ
ยโส
พี่ผู้
สุดยอดครับผม
นะคะ
น้อง
เรา
สุดยอด
แล้วก็มีอาหารญี่ปุ่นด้วยส้มตำถาดนะคะก็มีหลายอย่าง
เจอเราก็แล้ว
ปลาดิบก็มีอยู่
นะคะ ปลาดิบก็มีนะคะอ้าวแล้วใคร
ในเมื่อมีปลาแล้ว
เขต
เหลืออีกคนนึงเหลืออีกคนนึง
อ้าว คุณสายรักแล้วใครเสื้อสีส้มๆอ่ะ
ได้นั่นไอ้นั่นเขาเป็นนักประพันธ์นักประพันธ์เพลงหมอสายถอดหมวกหน่อยคุณถอดหมวกดิ
คุณถ่ายนี่ คุณขยับไปนั่นไม่ ไม่เดี๋ยว
คุณถอดหมวกหน่อยคุณมีมารยาทหน่อยต้องให้
คุณ
แล้วเสือกมาใส่สีส้มอย่างกับจีวรพระ สัญญาตอนสีครับ
อาจารย์สัญลักษณ์ดอนศรีก็มา
ไม่
นะคะ
แล้วผมจะถ่ายสี่คน
ไม่ต้องห่วง
คุณ
บุรีรัมย์เนี่ยก็สะเทือนเลือดลั่นหมดนะไม่
อ๋อ
ฮะ
ต้องห่วง
ครับ
พวกคุณเด็กบูนี่เนาะ
เด็กบูทั้งงานพวกเนี้ยเด็กบู
แล้ว
เด็กบูเด็กบู
ถ่ายภาพนี้
อ่า
คนบุรีรัมย์ธรรมดาที่ไหนอ่ะ
อะไร
เราจะโชว์ไม่จะถ่ายภาพนี้เป็นบุรีรัมย์ไง
บุรีรัมย์
บุรีรัมย์
อันนี้เขาบุรีรัมย์ที่ไหนจะบ้าเหรอ
บุรีรัมย์
บ้าพี่อยู่บุรีรัมย์เหรอ
บุรีรัมย์
เกิดที่นั่นเลย
ตายแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย นี่เพิ่งรู้พี่เสร็จแล้วอยู่บุรีรัมย์
บุรีรัมย์
เกิดอำเภออะไร
อำเภอเมือง
อำเภอเมือง
ตรงไหน
บ้านยางบ้านสวายสอทางออกไป
บ้านยาง
อ๋ออยู่สวยสอ
สตึก
มาอันนี้คือ
ทางออกไปสตึก
บุรีรัมย์
ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับขณะนี้เด็กบูมารวมตัวกันอยู่ที่นะครับ
อ่า
บุรีรัมย์โดยกำเนิดนะครับ
พี่อยู่ที่ไหนเกิดที่ไหนครับ
ไอ้นี่ผมคนโคราชโดยกำเนิดเกิดบุรีรัมย์ครับ
ฮะ
ที่ไหนครับ
เกิดที่บ้านสวาย
ให้ตายเพิ่งรู้พี่แสนรักเป็นคน
บุรีรัมย์ค่ะ
สอตำบลบ้านยางอำเภอ
อยู่สวย
บ้าน
บ้านยาง
เมืองจังหวัดบุรีรัม
สอบ้านยาง
สบายสอบ้านยาง
ย์ เตราะเยียงนะไม่เอาบองเอิญเนอะเตราะเยียงเนอะ
ว้าย ว้ายเขมร
แม่ภาษา
เตราะสวายสอ
เฮ้ยขี้เดียด
พี่เดียด
อีนี่เขาเดียดมันนะบุรีรัมย์เต็มๆเลย
ผม ผมเนี่ยคนอำเภอประโคนชัย
ประโคนชัย
โอ้ประคนชายในเขมรนะนี่
ประโคนชัย
เขมร
โอ้
เขมรบุรีรัมย์เลย
อ่า
แล้วครูเทียมเนี่ยคนที่ไหนครับ
เป็นคนทุกที่ครับ
เป็นคนทุกที่
ไม่ใช่ครูเทียมบ้านเกิด
เป็นคนทุกที่แต่มาที่นี่แต่ไม่ค่อยเป็นคนแล้วฮะ
ไม่ครูเทียมเนี่ยเป็นคนผมรู้พ่อครูเทียมเป็นศึกษานิเทศอำเภอ
ฮะ ใช่ครับ
ใช
นางรอง่
เขาอยู่นางรอง
บุรีรัมย์
เป็นคนบุรีรัมย์ฮะ
แล้วก็คุณแม่เขาอยู่ชำนี้
คนบุรีรัมย์
ฮะคุณแม่
แต่พวกนี้บุรีรัมย์เขาไม่ค่อยอยากให้อยู่หรอกพวกนี้ไม่รู้เป็นไงเขา
ทำไมครับ
เดี๋ยวกันนะโทษทีนะเขาติด
เกลียด
top 10 นะฮะติด top 10 นะฮะ
ทับทิมของเด็กบูนะ
top 10ต่อจากเนวินเลยนะฮะ
อีกคนหนึ่งบุรีรัมย์ครับ
ติด top 10
นั้นตอนนี้บุรีรัมย์
อาจารย์สมบูรณ์
โอ้อาจารย์สมบูรณ์ก็บุรีรัมย์นะคะ
อ๋อประจิตังเนี่ย
ครับ เกิด
อ๋อ
เกิดแคนดุงครับ
แคนดุง
บ้านแคนดง
บ้านแคนดุง
แคนดง
บ้านแคนดงอำเภอสตึก
อ๋อ
วันนี้
แต่ก่อนเป็นสตึก
สตึก
บุรีรัมย์ครองเมืองนะคะ
อ๋อเขาเพิ่งย้ายมาเป็น
ทุกวัน
ตอนนี้บุรีรัมย์เป็นใหญ่
อำเภอ
นี้ขึ้นอำเภอแคนดงแล้ว
แล้ว แล้วก็อีกคนหนึ่ง
แล้วอาจารย์เรืองยศเหรอคะ
ไม่ใช่อาจารย์
นี่ละเอียดครับละเอียดละเอียดครับละเอียด
ผมคนกรุงเทพ
เป็นคนกรุงเทพเขาออกจากกรุงเทพไม่เป็นผู้เป็นคนนะ
คือว่าชัดแต่เนาะคนกรุงเทพ
คนกรุงเทพชัดๆเลย
พอคน
ละเอียดครับ
โอ้ร้อยเอ็ด
แต่ว่า จบบุรีรัมย์
จบบุรีรัมย์
อ๋อแต่ก็จบ
รุ่นน้อง
เป็นน้อง
รุ่นน้องครับ
อ๋อ
ร้อยเอ็ดมหาสารคามเรียนราชภัฏบุรีรัมย์ใช่ไหมเนี่ยเรียน
รุ่น
เออ
วิทยาลัยครูบุรีรัมย์เยอะ
น้องครับ
มีคนเอ็ดผู้เดียวที่ไปอยู่กรุงเทพ
นี่
อ๋อคนร้อยเอ็ดร้อยเอ็ด
พอไปสอบบุรีรัมย์บ่ได้
อ๋อ อ่ะวันนี้ก็ถือว่าบุรีรัมย์ครองร้านนะคะ
บุรีรัมย์คลองร้านอันธพาลเจ้าของร้านนะฮะ
เจ้าของร้านก็พูดไม่ค่อยเข้าหูนะคะ
อ่า
ขอบคุณนะคะยังไงก็มีโอกาสไปชมการแข่งขันวงดนตรีนะคะพรุ่งนี้วันที่10กรกฎาคมนะคะ
9 โมงถึงบ่าย 3 ครับ
9 โมงถึงบ่าย 3
มันจะไม่ร้อนเหรอในโดมเหรอ
ที่อำเภอปักธงชัยนะ
หรือเล่นเดินเล่นในเดินหรือยังไง
เดินวัดเลยครับ
โอ้มันจะไม่ร้อนเหรอเนี่ย
เดินเดินวัดจริงๆเลย
แล้ว
แล้วฝนตกทำไง
เราแม่กลางคืนฮะ
เรา
ฝนตก
นั่นไงป่า
ปีเข้าเนี่ยงานเข้าพรรษาเข้าพรรษาฝนตกทุกปีนะ
ไม่ตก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  ไม่ตกไม่ตกไม่ตก
อ่านั่นไงป่า
เพราะว่าประกวดร้องเพลงพวกนี้ฝนตกหนักเลยมันจะประกวดกันยังไงแล้วผู้กรรมการจะนั่งอยู่ยังไง
ไม่ตกค่ะพรุ่งนี้ไม่ตก
เขามีเต้นตัวนะ
อ่า
เขายังมีโดมตัวนะเอ้ย
เขาก็ต้องเตรียมการแหละเนาะ
เออเขาก็จุดธูปตัวนะ
ไม่ต้องห่วงนะกรรมการชุดนี้ไม่ต้องห่วงเขาความเป็นธรรมเขาเพี้ย
วันนี้
ไม่มี
ก็ต้องขอบคุณครูเทียมนะคะขอบคุณอาจารย์สมบูรณ์ขอบคุณ
ครับขอบคุณแสนรักด้วยนะฮะ
เจ้าต้องไปหาตื่นเลยนะนะ
ทุกท่านนะคะที่แวะมาที่
ขอบคุณอาจารย์สัญลักษณ์ดอนศรี
ร้าน ค่ะ
สัญลักษณ์ดอนศรี
ค่ะ
คุณ
บอกลาเป็นภาษาเขมรหน่อยดิ
แม่บองเบิงบองเบิร์นเรื่องเนี่ยเนอะฝากเนี่ยประจำเนอะช่องนี้ให้มือแสนรักมือนะมือพงดีพองมือมีกระนี่พองมีกำเปรตนี่
เฮ้ย เฮ้ย
มือมีนี่พองเนอะมี
บอเอ้ย
เวีย มีกระเทียมนี่เวียกำเปรตเนอะ
โอ้
ไปหาคำแปลเองนะคะ